Siamese Exclusive Queen Luxury Condominium มาพร้อมกับบริการระดับ World Class by Wyndham Residence Hotel ทำเลใจกลางกรุงเทพ ใกล้ MRT สถานีศูนย์สิริกิติ์และสวนเบญจกิติเพียง 50 เมตรเท่านั้น มี Facility ครบครัน ทั้งฟิตเนสวิวเมือง 180 องศา สระว่ายน้ำ Infinity Edge สปา ซาวน่า Sky Kitchen พร้อมบริการหรูระดับโรงแรม 5 ดาวเลยค่ะ นี่คือห้องตัวอย่างของโครงการ 2 ห้องนอน ขนาด 76 ตารางเมตร ห้องนั่งเล่นกว้าง เพดานสูง 2.7 เมตร วัสดุในห้องระดับพรีเมียม ผนังกันเสียง Insulate Wall และยังมีในส่วนของกระจก Low E ที่ช่วยกันเสียงอีกหนึ่งระดับ ช่วยกันแสง UV แถมยังสามารถมองเห็นวิวแบบ Panoramic Scenic ด้วยค่ะ พื้นห้องเป็นไม้ Engineering top ด้วยไม้จริง เพื่อเสริมความสวยงามให้กับห้องค่ะ สุขภัณฑ์ภายในห้องก็จัดเต็มระดับ High End พร้อมฟังก์ชันที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัว ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หรูหรากับแบรนด์ Kohler และ Lawons และโถสุขภัณฑ์ระบบอัตโนมัติ ถัดมาเป็นโซนครัว ออกแบบเป็นครัวเปิดมาพร้อม Island Kitchen สามารถจัดสรรเป็นเคาน์เตอร์สำหรับสังสรรค์ หรือทำเป็นบาร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวให้มาเป็นแบบแบรนด์หรู Franke แบบจัดเต็มทั้งเตาไฟฟ้าที่ดูดควันและซิงค์ มาที่ห้อง 3 ห้องนอนขนาด 130 ตารางเมตร เรียกได้ว่าเป็นเพนท์เฮาส์หรู จุดเด่นมี Juliet Balcony พื้นที่ระเบียงจัดสรรประตูและหน้าต่าง ให้ใช้พื้นที่เป็นทั้ง indoor และ outdoor ได้ค่ะ และ Living Area ที่สามารถรองรับทุกกิจกรรมของครอบครัวเลยค่ะ ทุก Master Bedroom ของเรามี Sexy Bathtub ทุกยูนิตแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้า เคาน์เตอร์หน้าทีวี เคาน์เตอร์ครัว Digital Door Lock และแอร์ฝังฝ้าค่ะ